อันนี้นะคะ คุณลุงก็กำลังจะเอาพันธุ์กล้า ต้นกล้าของหงอนไก่ป่านะคะ ที่มันเกิดขึ้น มันร่วงลงมาจากต้นเก่ามันนี่นะคะ แล้วมันก็มีต้นกล้าเกิดขึ้น ก็จะย้ายไปปลูกตรงอื่นนะคะ เพราะว่าที่นี่เป็นกระถางของกุหลาบนะคะ คุณลุงเอาใส่ลายนี้คุณลุง เออ มีหลายต้น อ่ะ เอาไว้เหมือนเดิม กด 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 เอ๊ะ ทำไมมันไม่งามเลยเนาะ มีอีกไหม อันนั้นหญ้า อันนั้นหญ้า นี่ นี่มีทางนี้คุณลุงนี่ มีเยอะเลยนะคะ อันนี้ก็ใช่ค่ะ เออ นั่นแหละ เราจะไปปลูกเป็นแถวไว้ตามแนวข้างศาลาด้านโน้น เดี๋ยวถ้าเกิดขึ้นที่นี่มันก็จะต้นใหญ่เหมือนอันนั้นน่ะ มันก็จะโน้มลง
บ่เอาออกหรอกว่า
ก็ไว้นั่นก่อน เดี๋ยวไว้เป็น เอาพันธุ์กล้ามันก่อน
มันหล่นลงหมดเลย
เดี๋ยวไว้อีกหน่อย เดี๋ยวที่ฉันจะไปหว่านที่นู่นนะ เออ นี่แหละใช่พวกนี้
แม่น
มันมีพันธุ์กล้าเยอะอยู่ อุ้ย เอาเบ้ามันนำ พันธุ์กล้าหงอนไก่ป่า อันใหญ่นี้ก็เอาออกด้วยคุณลุง
ออกไปแล้วนะ มันใหญ่นะครับ อยู่นี่แท้ทดแทนแต่
ไม่ มันบังต้นไอ้นั้น ตั้งใจจะออกไปปลูกให้หมดนะ แต่ว่ามันใหญ่ก่อน
บางมันก็อยู่ที่ตัวดอก มันก็อยู่ไกลเนาะ
บังกุหลาบ อ่ะ กด กด กดให้มันเข้าที่
จะเอาบ่ได้
บ่เอา คันบ่เอาก็บ่เอา หรือจะเอาก็เอา อ๋อ ไม่รู้มันจะติดไหม บีบ บีบลงให้แน่ ที่เขาเอากล้าออกนี่นะ มันมีโบเบนะ ก็กดลงให้มันแน่นเหมือนเดิมให้หน่อย เออ นั่นแหละ นั่น เอาไปปลูกทางนี้
ปลูกใส่
มาโลด อย่าบอก หอบมา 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 ไม่ค่ะ
ต้องมีหมาตัวนี้
แถวนี้มันยิ่งมีความหลังอยู่ อะไรคุณลุง ไม่ไป ไม่ไปที่นู่นค่ะ รก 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 รก
ปลูกนี่นะ
นี่ก็คือสถานที่ที่จะปลูกหงอนไก่ป่านะคะทุกท่าน ก็เลยมารื้อเอาขยะ เอาเศษ ต้นไม้เก่าออกจากที่นี่นะคะ เดินไปเดินมาหลายที่ <laughs> ก็มาจบลงตรงที่ตรงนี้นะคะ ว่าน่าจะเอามาปลูกที่นี่ พูดไปพูดมาก็หาสถานที่ยากนะคะ เพราะว่ามันเต็มไปด้วยต้นไม้เนาะ ถ้าไปเอาไว้ไกลอีกหน่อยหนึ่งมันก็จะไม่มีคนดูแลนะคะ มันก็จะไม่ได้รดน้ำ เผลอๆมันก็จะตายนะคะ หน้าแล้ง ก็เลยเอาที่นี่แหละ ยังเป็นสนามกว้างอยู่ตรงนี้พอได้อยู่นะคะ หลบคุณลุง หลบคุณลุง เอาดินมาใส่นะคะ แต่ว่าเกลี่ยๆแล้วต้องเอาน้ำลดนิดนึงก่อนนะคะ เดี๋ยวดิฉันไปเปิดน้ำก่อน น้ำใส่นิดนึงมันจะได้พอบีบบีบได้นะ บีบบีบ เอาใส่พอบีบได้ก่อน ไม่ต้องใส่เยอะ ไหมทอง ไหมทองน่าจะไปเปิดน้ำให้ยายได้ลูก เอา ทำไมคุณลุงไม่เอาใส่ล่ะ แป๊บนึง เอา ตอนนี้นะคะ จะเอาน้ำใส่นิดนึงก่อน เอาน้ำใส่พอที่จะให้มันบีบบีบบีบ สามารถบีบดินได้นะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เอาคุณลุงรด ผมจะไปปลูก ไหมทอง เดี๋ยวให้คุณลุงรดน้ำแถวๆนี้ให้นะคะ ใส่ปุ๋ยเข้าไปแล้วมันก็ เอาใส่เยอะๆหน่อยคุณลุง น้ำใส่โคนต้นให้ปุ๋ยละลายหน่อย เดี๋ยวจะปลูกหงอนไก่ป่านะคะ เอาต้นใหญ่กว่าเพื่อนนี้ใส่ตรงกลางเลย อ้าว อุปกรณ์ของยายอยู่ไหนไหม
ไม่เอามือรอด
คุณลุงก็มีแต่จะให้ป้าเอามือล้วงควัก แต่ว่าไม่ได้ มือป้ามันไม่ได้แข็งเหมือนมือคุณลุงนะคะ มือคุณลุงก็เถอะ ไม่อยากจะให้เอามาจกมาควักนะ มันอันตราย นี่นะคะ แล้วก็เอามือกดกดได้อยู่ แต่ถ้าให้เอามือล้วงขุดหลุมนี่ก็ไม่ดีเท่าไหร่เนาะ อันนี้ก็เยอะอยู่นะ จะปลูกที่นี่หมดเลยใช่ไหม
ปลูกกันแล้วไม่อย่างเงี้ย
หงอนไก่ป่าหงอนไก่ป่า แต่ถ้ามันโตหมดนะที่นี่นะมันก็จะได้เป็นซุ้มใหญ่เลยแหละนะคะ เดี๋ยวเอาต้นใหญ่มาทางนี้ดีกว่า ไปกีดขวางทางเดิน พวกนั้นก็ถ้าใหญ่ขึ้นมันก็จะเหมือนกันแหละ เพราะว่า อันนี้มันจะต้นใหญ่อยู่นะคะ ต้นสูงไม่ใหญ่หรอกแต่ว่ามันจะเป็นต้นสูงสูง อันนี้ก็จะเป็น กระถางดอกไม้ป่า ชื่อว่าหงอนไก่ป่านะคะ เหลือกี่อัน อันนี้ใช่ อันเล็กก็ใช่อยู่ อันนี้ใช่ไหมใช่อยู่ น่าจะพอแล้วนะคะสำหรับกระถางนี้นะคะ <coughs> มันเหลือ ต้นเล็กอีกนิดหน่อยเดี๋ยวป้าไปฝากไว้ที่ไหนดีเอ่ย ไปฝากไว้ที่ไหนดีวะ นี่ก็ เอาไว้ปลูก ที่ป้ายังปลูกไม่เสร็จตรงนี้นะคะ มีน้องไหมทอง อยู่ด้วย โอ้โห จะได้ไหมนี่